แก้ปัญหาความรักเจ็บซ้ำซากนะคะ ใช้วิธีนี้นะคะหน่อยมั่นใจเลยว่าหลายๆคนนะคะ เจอปัญหาเวลาที่เราเจ็บเนี่ยนะคะ โดนคนรักนะคะ คือเราต้องเราต้องเจ็บเดิมๆกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆ ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมนะคะ แล้วเราก็ต้องยอมนะคะ ยอมรับยอมทนหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ทำให้เราเจ็บหัวใจแบบนี้ไม่หายสักทีนะคะ วันนี้หน่อยมีหลักคิดดีๆให้ทุกคนลองไปใช้กันนะคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าทำไมเราถึงเจ็บซ้ำซากใช่ไหมคะ เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ นะคะ เริ่มจากตัวเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่ถูกกระทำไปนะคะ หรือว่าสถานการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเริ่มจากตัวเรา เราเป็นคนส่งคลื่นอะไรบางอย่างนะคะ หรือแสดงออกอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อไปดึงดูดสถานการณ์นั้นมา คุณเคยได้เรียนกฎแรงดึงดูดไหมคะ อะไรที่เราคิดพูดทำนะคะ หรือรู้สึกถึงมันเนี่ย เรากำลังดึงดูดสถานการณ์นั้นเข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดว่าเราโดนหลอกซ้ำๆ เราเจ็บเรื่องเดิมๆ เราก็จะคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ เราก็ขยายขยายขยายมันเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราตระหนักรู้แล้วว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเรา พอคุณยอมรับตรงนี้ได้นะคะ คุณจะเริ่มมีปัญญาตื่นรู้ขึ้นมาว่า อ๋อ ถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าฉันต้องเลิกสนใจในสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ใช่ไหมคะ พอเราเริ่มเข้าใจใช่ไหมคะ เราจะไม่เจ็บนะคะ แต่จริงๆแล้วความเจ็บมันมันมีประโยชน์นะ เวลาที่เจ็บเราเจ็บมากๆ เจ็บมากๆเนี่ยนะคะ เราจะอยากมีปัญญาเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเจ็บครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยอยากจะสนใจ ฉันก็ยอมทนได้เลยประมาณนี้ แต่มันเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราทนไม่ได้ เราอยากจะรู้ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้เห็นไหม วันนี้คุณถึงได้มาฟังคลิปนี้ไงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้แล้วว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวคุณก็ ขอให้คุณใช้คำถามนี้เลยค่ะว่านะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันเนี้ยนะคะ เราเรียนรู้อะไรจากสิ่งสิ่งนี้นะคะ ในสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ มันมีอะไรบ้างที่ฉัน อ่า ฉันรู้ว่าฉันกำลังดึงดูดเข้ามาตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฉันรู้แล้วเนี่ยนะคะ อะไรบ้างที่มันเป็นสิ่งดีๆ และฉันเรียนรู้อะไรจากมันได้นะคะ ก็หน่อยขออนุญาตขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ ถ้าวันนี้ คุณ อ่า เข้าใจนะคะว่า อ๋อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดกับฉันใช่ไหมคะ คุณก็บอกเลยว่า โอ้ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้ตื่นรู้ ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนดึงดูดทุกสิ่ง ฉันจะได้โฟกัสในสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ในสิ่งไม่ดีเนี่ย ก็ยังทำให้ฉันเป็นคนเก่งขึ้น ดีขึ้น มองโลกได้กว้างขึ้น เห็นไหม ไม่ได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วพอคุณยิ่งมองหาในสิ่งดีๆ คุณก็จะยิ่งมองเห็นสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้น และสุดท้ายคุณก็จะไม่กลายเป็นคนที่เจ็บซ้ำซาก เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะเริ่มเข้าใจนะคะ แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น และคนที่รักตัวเองนะคะ ก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนะคะ ตัวเรานะคะ ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ฝากติดตามเพจโค้ชนิดหน่อย Relationship Expert ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ